อยากให้เด็กทุกคนสามารถที่จะก้าวเดินออกจากโรงเรียนที่เป็นหน้าที่ของครูอย่างมีความภาคภูมิใจ ในการให้ของความเป็นครูเนี่ยก็คือให้วิชาความรู้จะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่าให้อย่างอื่น นอกจากนั้นก็ให้ความรักภาคภูมิใจเมื่อเห็นลูกๆประสบผลสำเร็จ ตรงนั้นคือสิ่งที่ครูประสบผลสำเร็จค่ะครูสอนวิชาหลักก็คือวิชาภาษาไทย วิชากิจกรรมก็เป็นกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมแนะแนว และวิชาความเป็นเลิศอาหารค่ะ สำหรับโรงเรียนเกิ้งวิทยานุกูลนะคะได้รับมอบหมายจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะให้เป็นศูนย์จัดการเรียนการสอนด้านการศึกษาพิเศษ ซึ่งเป็นลูกๆที่มีภาวะเรียนช้า หรือเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ เราก็จะจัดการเรียนการสอนพิเศษให้จะไม่ปล่อยให้คนใดคนหนึ่งอยู่ด้านหลัง
อาจารย์เดือนนภามีประสบการณ์เรื่องสอนนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมมานาน โดยบุคลิกส่วนตัวของอาจารย์เดือนนภาก็เป็นคนที่คุยกับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มบกพร่องทางการเรียนรู้นี้ได้ดีทีเดียวนะครับทำให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นและเชื่อถือทำให้อาจารย์เดือนนภาเนี่ยสอนเด็กกลุ่มนี้เป็นไปด้วยดีเสมอมา
ลูกๆทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมกัน ให้โอกาสคนที่ด้อยการศึกษาภูมิใจในตัวของเขาเอง ยอมรับว่าเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติ
สำหรับคุณครูเดือนนภานะคะ ท่านก็จะเป็นคุณครูที่เป็นต้นแบบนะคะในการ ช่วยเหลือลูกศิษย์นักเรียนที่มีความบกพร่องนะคะ
คุณครูจะใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย โดยเฉพาะเวลาเราสอนกลุ่ม เราจะแยกเป็น3กลุ่ม ต่างกลุ่มก็จะใช้เทคนิคการสอนต่างกัน คำว่าเทคนิคการสอนต่างกลุ่ม คือโรงเรียนเราจะกรองนักเรียนออกเป็นตามสภาพศักยภาพของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบของการคัดกรองเกิ้งโมเดล
โดยเกิ้งโมเดลเนี่ยจะมีการคัดกรองเด็กทุกปีการศึกษานะครับเริ่มต้นปีการศึกษาก็จะคัดกรอง เมื่อคัดกรองแล้วก็จะทำการเรียนการสอน โดยใช้เวลาว่าง เวลาเที่ยงบ้าง เวลาเลิกเรียนบ้าง หรือเวลาที่มีชั่วโมงว่าง การทำความเข้าใจเขาว่าเขาจะต้องทำยังไง เขาจะต้องเรียนรู้อะไรและทำให้เด็กก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะเหลือเด็กกลุ่มเล็กๆ ที่เรารู้ว่าเขาบกพร่องจริงๆ กลุ่มนั้นเราก็จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษ ในแต่ละปีก็จะเป็นวงจรลักษณะอย่างนี้ครับ
คือใช้เครื่องมือคัดกรองเพื่อกลั่นเด็กออกเป็น3กลุ่ม คือกลุ่มที่ปกติ กลุ่มที่มีความสามารถปานกลาง แล้วก็กลุ่มเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้
ที่โรงเรียนเกิ้งวิทยานุกูลนี่ก็มีนโยบายที่จะให้สอนทักษะชีวิตมากกว่าวิชาการ ให้ความอบอุ่นแทนพ่อแม่เขาที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด เพราะว่าเขาก็อยู่กับปู่ย่าตายายซะส่วนมาก ครูจึงทำหน้าที่แทนเป็นพ่อเป็นแม่
สำหรับผู้เรียนที่คุณครูสอนมานะคะ มีความรู้สึกเสมือนว่าคุณครูเป็นแม่ คุณครูเป็นผู้ให้ลูกๆได้สามารถมีศักยภาพทักษะชีวิตอื่นๆ นอกจากความรู้ในห้องเรียน เพราะว่าลูกจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คุณครูก็จะให้ความรักความเมตตานะคะ ไม่ใช่สอนแล้วก็ หมดภาระหน้าที่ของความเป็นครู
เด็กกลุ่มนี้นะคะก็เป็นเด็กที่ขาดการเอาใจใส่ในเรื่องการเรียนนะคะเราก็จะมาฟูมฟักนะคะอยากให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยได้รับโอกาสนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเรียนเรามอบโอกาสทางด้านสังคมการเข้ากับเพื่อนพวกนี้ค่ะก็เสริมกิจกรรมต่างๆให้ด้วยค่ะ
ครูประจำชั้นจะต้องทราบปัญหาของเด็กที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเป็นดังนั้นถ้าทำให้ครูกับนักเรียนมีความใกล้ชิดกันสนิทสนมกันพอสมควร
สำหรับวิชาชีพครูแล้วเป็นอาชีพที่มีความภาคภูมิใจมีความสง่างามสามารถบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ตัวน้อยของชาติให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คุณครูเองเป็นคนที่สามารถสร้างประโยชน์หรือมีคุณค่ากับสังคมในเรื่องของวิชาชีพในชีวิตนี้ก็คงจะภาคภูมิใจที่สุดสำหรับอาชีพครูและก็วงตระกูลค่ะ